สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับช่องพระเครื่องไทยครับ เราพบกันในทุกๆวันนะครับ กับพระเครื่องวันละ1องค์นะครับ วันนี้นะฮะเราจะนำพระขุนแผนฮะซุ้มเรือนแก้ว วัดไผ่ล้อมฮะ จังหวัดระยองนะครับ ปี 2514 ดูจากเนื้อนะครับ หลวงปู่ทิมปลุกเสกครับ ผิว ซึ่งเป็นเนื้อดินเหมือนกันนะฮะดินเผา ดูเข้มขลังดีครับ ผมชอบพระแนวนี้ก็ประมาณนี้ครับ นะฮะ ดูจาก เนื้อที่ผ่านการเผามานะครับ มีไหม้มาบ้าง อันนี้ด้านหลัง มันก็เลยจะดูแบบเป็นเนียนๆสวยๆเลยนะครับ คือกลมกลืนกันไปสลับสีระหว่างดิน ที่มันไม่ไหม้กับที่ไหม้นะฮะ ด้านข้างก็จะดูไม่ได้พอดีเลี่ยมองค์นี้เลี่ยมพลาสติกมา พอเนื่องจากเป็นพระ เนื้อผงที่ผ่านความร้อนก็จริงนะแต่ว่าเราก็ไม่อยากจะให้ โดนความชื้นนะครับ จะได้เก็บรักษาท่านไว้ได้ นานๆครับ ครับผม ฝากไว้เช่นเคยนะครับ กับ พระขุนแผนซุ้มเรือนแก้วนะครับ วัดไผ่ล้อมจังหวัดระยองปี 2514 นะฮะ หลวงปู่ทิมปลุกเสกครับ ฝากไว้เช่นเคยนะครับ ถ้าชอบกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆในแต่ละวันที่เราโพสต์ทุกๆวันนะฮะ เราจะมีพระเครื่องในแต่ละวัน วันละ1องค์นะฮะ หรืออาจจะมากกว่านั้น นะครับ มาโพสต์เพื่อแลกเปลี่ยนความรู้กับพี่ๆน้องๆเพื่อนๆนะครับ อันไหนที่คิดว่าเอ้ยมันไม่ใช่นะ มันไม่ถูกต้องนะ อะไรยังไง คอมเมนต์ได้นะฮะ คิดว่าเป็นเพื่อนกันนะครับ แลกเปลี่ยนความรู้กัน เพราะว่าผมก็เพิ่งศึกษาใหม่นะครับ ขอบคุณนะครับสำหรับการติดตาม และรับชมช่องพระเครื่องไทยในทุกๆคลิปนะครับ ขอบคุณครับ